ดราก้อนรู้ความจริงเกี่ยวกับจอยบอยดราก้อนจะเป็นผู้สนับสนุนจอยบอยคนใหม่อย่างลูฟี่จริงไหมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงดราก้อนและก็คณะปฏิวัตินะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยดราก้อนรู้ความจริงเกี่ยวกับจอยบอยและเขาเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนจอยบอยคนใหม่อย่างลูฟี่จริงไหมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งตอนนี้นะครับผมอย่างที่เราเนี่ยได้เห็นมาในตอนที่ 1049 ของมังงะวันพีชนะครับผมว่าตัวของไคโดนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงเสรีภาพนะครับผมและก็ได้มีการรวบรวมเหล่าโจรสลัดนะครับเพื่อที่จะไปกระชากคอนะครับพวกชนชั้นสูงเนี่ยที่เกิดอยู่ในตระกูลที่สูงส่งนะครับผมให้ลงมาสู่สนามรบนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อว่านั่นแหละคือความเท่าเทียมนะครับแล้วก็เสรีภาพที่แท้จริงนั่นเองสงครามเท่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับผมของคุณค่าของมนุษย์นั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่ไคโดเนี่ยได้มีการคิดแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ากลุ่มของไคโดเองเนี่ยก็มีเจตนารมณ์ที่ไม่ชอบพวกเผ่ามังกรฟ้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็เรียกได้ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยหรือว่าพวกกองทัพเรือเนี่ยชูชันพวกเขานะครับผมอย่างกับเทพเจ้าเลยทีเดียวซึ่งคนธรรมดาหรือว่าใครที่เห็นเผ่ามังกรฟ้าเดินมาถ้าไม่ก้มหรือไม่หยุดให้เขานำไปก่อนเดินไปก่อนเนี่ยอาจจะถึงขั้นประหารชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็ใครแตะเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่าต้องเจอกับพลเรือเอกแน่นอนและด้วยความที่เผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันดูเป็นการเอาเปรียบผู้คนจนเกินไปนะครับมันจึงทำให้ไคโดเนี่ยไม่ชอบพวกเผ่ามังกรฟ้ามาตั้งแต่ที่เขาเนี่ยอยู่อาณาจักรวอดก้าแล้วนะครับเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยต้องมีสงครามตลอดใช่ไหมเพราะว่าต้องรวบรวมเงินนะครับเพื่อที่จะไปจ่ายให้กับพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับถึงจะมีสิทธิมนุษยชนนะครับผมเหมือนกับประเทศอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไคโดก็คัดค้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับมันจึงทำให้ไคโดเนี่ยไม่ชอบเป็นมากๆแต่เจตนารมณ์ของไคโดนี้นะครับมันก็จะไปตรงกับจอยบอยใช่ไหมคนเก่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้ตรงกับจอยบอยหรือเปล่าเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีข้อยืนยันหรอกว่าจอยบอยคนเก่าเนี่ยเขาได้ทำอะไรมาบ้างนะครับแต่เนื่องด้วยผลปีศาจนิกาเนี่ยที่จอยบอยคนเก่าเคยได้กินเคยได้ใช้นะครับมันถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการปลดปล่อยนะครับและลูฟี่เนี่ยในตอนนี้ก็ได้กินผลปีศาจนั้นเข้าไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าลูฟี่เนี่ยถูกยืนยันแบบน่าจะประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับว่า ตัวลูฟี่เองเนี่ยน่าจะเป็นจอยบอยคนต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าหลังจากนี้ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดมากจนเกินไปนะครับไคโดแพ้เนี่ยลูฟี่สามารถช่วยโมโมเปิดประเทศวาโนได้นะครับเท่ากับว่าตัวของลูฟี่นั้นเนี่ยก็จะถูกยืนยันอย่าง 100% ว่าเป็นจอยบอยแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวของโอเด้งเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเปิดประเทศเพื่อต้อนรับจอยบอยอยู่แล้วนะครับผมและลูฟี่ก็มาช่วยปลดปล่อยประเทศนี้ด้วยนะครับผมมันก็จะตรงล็อกพอดีแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงในตัวของดากอนนะครับว่าดากอนเองเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าที่รู้เรื่องราวของจอยบอยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวของคณะปฏิวัติเนี่ยอุดมการณ์เนี่ยก็คือช่วยเหลือนะครับผมประเทศที่โดนกดขี่นะครับหรือว่าชาวบ้านที่โดนกดขี่อยู่แล้วและอุดมการณ์หนึ่งเดียวเลยเนี่ยก็คือกระชากหรือว่าเปิดศึกกับพวกเผ่ามังกรฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นพวกที่ตัวของจอยบอยเนี่ยน่าจะเคยสู้มาในอดีตนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยได้มีการเปิดเผยมาว่า20 กษัตริย์นะครับผมหรือว่า20 ประเทศเนี่ยได้รวมตัวกันเพื่อกำจัดอาณาจักรโบราณนั่นเองก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเฉลยนะว่าจอยบอยเนี่ยเป็นคนของอาณาจักรโบราณหรือเปล่าแต่ก็มีส่วนมากเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าตัวของดากอนเองเนี่ยน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับจอยบอยนะครับเพราะว่าจากที่ตัวของอาจารย์โคเวอร์หรือว่าศาสตราจารย์โคเวอร์เนี่ยเขาได้พูดมานะครับในตอนที่ 277 นะครับเป็นในอนิเมะนะซึ่งตอนที่ 277 เนี่ยอาจารย์โคเวอร์เนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าตัวตนและความนึกคิดของคนในอาณาจักรนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นภัยคุกคามต่อพวกรัฐบาลนะครับจริงอยู่ที่อาวุธโบราณเองเนี่ยก็เป็นภัยคุกคามโลกเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าไม่มีคนที่มีความนึกคิดที่จะปฏิวัติหรือว่าต่อต้านพวกรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอาวุธโบราณใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยดากอนเนี่ยทำตัวเหมือนพวกอาณาจักรพวกนั้นเลยนะครับคือการต่อต้านรัฐบาลโลกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นศัตรูโดยตรงกับรัฐบาลโลกนะครับมันจึงทำให้เราเนี่ยแอบนึกไม่ได้เลยนะครับว่าดากอนเองเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับจอยบอยหรือเปล่าและรู้ด้วยว่าการที่จอยบอยทำเมื่อ800ปีหรือว่าในช่วง100ปีแห่งความว่างเปล่านั้นเนี่ยล้มเหลวนะครับเพราะว่าจอยบอยเนี่ยอาจจะสู้เพียงลำพังไม่มีใครเนี่ยมาร่วมสู้ด้วยเลยนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยพ่ายแพ้แล้วก็ผิดสัญญาต่ออาณาจักรเงือกหรือว่าวังริวงูนะครับผมหรือว่าเจ้าหญิงเงือกในเวลานั้นนั่นเองซึ่งดากอนเนี่ยเลยอยากจะช่วยเหลือนะครับนิวจอยบอยที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ในอีก 20 ปีข้างหน้านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าดากอนเนี่ยไปรู้มาได้ยังไงนะครับว่าจอยบอยเนี่ยจะเกิดในอีก 20 ปีข้างหน้าหรือว่าจะเกิดมาเมื่อไหร่นะครับแต่คิดว่าตัวของดากอนเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าจอยบอยเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าถ้าจอยบอยกลับมาทำคนเดียวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับดากอนก็เลยก่อตั้งคณะปฏิวัตินี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ดากอนเองเนี่ยน่าจะมารู้อีกทีนึงนะครับผมก็ตรงที่ว่าลูฟี่เนี่ยเปิดฉากกับรัฐบาลโลกนะครับผมซึ่งดากอนเองเนี่ยน่าจะมีความมั่นใจว่าลูฟี่เนี่ยน่าจะเป็นจอยบอยคนต่อไปนะครับซึ่งอ้างอิงจากคำพูดของดากอนนะครับในตอนที่ 124 นะครับผมในอนิเมะนะดราก้อนในเวลานั้นเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าจงมีชีวิตอย่างที่ต้องการนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือขยายง่ายๆ คือจงมีชีวิตอย่างอิสระนะครับผมแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมาต่อว่า ยุคสมัยและเวลาจะนำพาเอาความบังเอิญและความตั้งใจให้เราเนี่ยได้มาพบกันนะครับผมยุคสมัยและเวลาเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าการปฏิวัติโลกนะครับผมก็อยู่ที่เวลาแล้วก็ยุคสมัยนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะได้เป็นจอยบอยคนใหม่ตอนไหนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดเยอะไปหรือเปล่านะแต่ผมมองว่ามันเป็นคำพูดที่เชื่อมโยงกันนะครับแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดราก้อนเนี่ยเขาพูดว่าความตั้งใจนั่นเองนะครับซึ่งความตั้งใจตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกนะครับให้มีสิทธิเสรีภาพให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ดราก้อนเนี่ยได้พูดส่งท้ายว่าเพื่อถามกับโลกใบนี้คงมีสักวันที่เราเนี่ยต้องมาพบกันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ต้องเดาเลยว่าสักวันที่ดราก้อนพูดถึงเนี่ยคือวันไหน นั่นก็คือวันที่จะกระชากพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยลงมาสู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็คือคำพูดที่น่าจะเชื่อมโยงได้ว่าตัวของดราก้อนเนี่ยน่าจะรู้เป็นนัยๆหรือเปล่าว่าลูฟี่เนี่ยเป็นจอยบอยคนใหม่หรือว่าเป็นจอยบอยที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าอย่างที่จอยบอยคนเก่าเขาได้ทิ้งอักษรโบราณไว้ในโพนิกิฟนะครับว่าเขาเนี่ยขอโทษด้วยที่เขาเนี่ยทำสัญญากับพวกเจ้าหญิงเงือกเนี่ยไม่สำเร็จแต่ในอนาคตเนี่ยจะมีคนเนี่ยมาสานต่อนะครับความตั้งใจของเขานั่นเอง ผมก็เลยคิดว่าดราก้อนเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นนะครับกับเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เลยก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมาเพื่อที่จะคอย support จอยบอยในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ภารกิจในครั้งนี้เนี่ยต้องสำเร็จอย่างลุล่วงนะครับไม่งั้นเนี่ยโลกเนี่ยก็จะวน loop กลับไปเป็นเหมือนเดิมตรงที่ว่าพวกรัฐบาลโลกเนี่ยก็จะชนะใช่ไหมแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะครองโลกต่อไปนะครับโดยที่ยึดหลักนะครับผมทำให้พวกชนชั้นล่างเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยทรมานนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ